ในโลกใหม่ของจักรวาลวันพีชมีสถานที่สำคัญมากมาย ที่ไม่เพียงแค่เป็นฉากหลังให้กับการผจญภัยของหมวกฟาง และกลุ่มโจรสลัดต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความหมาย และเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวหลัก และความลับใหญ่หลวงของโลก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกใหม่ ในจักรวาลวันพีชกันครับ ที่เป็นครึ่งหลังของแกรนด์ไลน์และถือเป็นสังเวียนที่ยิ่งใหญ่และท้าทายที่สุด ในการผจญภัยของหมวกฟางและกลุ่มโจรสลัดอื่นๆ ในโลกของวันพีช ความพิเศษของโลกใหม่นี้คือ มันถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย จนถูกเรียกว่าฝันร้ายสุดขีดสำหรับโจรสลัดทั้งหลายครับ ถ้าเทียบกับครึ่งแรกของแกรนด์ไลน์โลกใหม่ก็คือสังเวียนที่แท้จริงสำหรับโจรสลัดที่ต้องการท้าทายตัวเองและแสวงหาวันพีซ สภาพอากาศและธรรมชาติในโลกใหม่นั้น ไม่เหมือนใครและไม่คาดคิด คุณอาจจะเจอเกาะที่มีหิมะตกหนัก หรือแม้แต่เกาะที่มีฟ้าคะนองตลอดเวลา มันทำให้การเดินทางในโลกใหม่นี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากนี้ โลกใหม่ยังเป็นบ้านของ4 จักรพรรดิแห่งโจรสลัด ที่ถือเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การที่จะเดินทางในโลกใหม่นั้น นอกจากจะต้องเจอกับธรรมชาติที่เป็นศัตรูแล้ว ยังต้องเจอกับโจรสลัดระดับแถวหน้าของโลกอีกด้วย ที่น่าสนใจคือ กองทัพเรือก็ได้ย้ายสำนักงานใหญ่มายังโลกใหม่ เพื่อท้าทาย4 จักรพรรดิและเพื่อสร้างยุคใหม่ หลังจากสงครามยอดเขามารินฟอร์ดซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพยายาม ในการครองความสงบในโลกที่แสนจะท้าทายนี้ ในโลกใหม่ของจักรวาลวันพีซตัวละครหลักและกลุ่มโจรสลัดต่างมีบทบาทสำคัญที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลย การเดินทางและการผจญภัยในโลกนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสวงหาวันพีซเท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อความฝัน และการยืนยันตัวตนของพวกเขาในโลกแห่งความเป็นจริงที่โหดร้าย 1. กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง นำโดยมังกี้ดีลูฟี่ ไม่เพียงแต่เป็นการผจญภัยเพื่อหาวันพีซและการเป็นราชาโจรสลัดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการทำความฝันของแต่ละสมาชิกในกลุ่มให้เป็นจริงครับ ซึ่งความมุ่งมั่นและความสามัคคีของพวกเขานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นที่รัก และน่าติดตามสำหรับแฟนๆ 2. 4 จักรพรรดิแต่ละคนมีอิทธิพล และพลังที่ยิ่งใหญ่ในโลกใหม่ พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นศัตรูที่ลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางต้องเผชิญ แต่ยังเป็นตัวอย่างของความแข็งแกร่ง และอิทธิพลที่แท้จริงในโลกของโจรสลัดครับ การต่อสู้กับพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบพลัง แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจและความมุ่งมั่นในความฝันของตนเองด้วย 3. กลุ่มโจรสลัดหน้าใหม่ที่มีความสามารถและค่าหัวสูง พวกเขาเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลง และการท้าทายในโลกใหม่ แต่ละคนมีเส้นทางและจุดมุ่งหมายของตัวเอง ทำให้เรื่องราวในโลกใหม่นี้เต็มไปด้วยการต่อสู้ และความรุนแรงที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน ในโลกใหม่ของจักรวาลวันพีชมีสถานที่สำคัญมากมาย ที่ไม่เพียงแค่เป็นฉากหลังให้กับการผจญภัยของหมวกฟาง และกลุ่มโจรสลัดต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีความหมาย และเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวหลัก และความลับใหญ่หลวงของโลก ที่แรกคือราฟเทล เป็นเกาะที่ทุกคนในโลกของวันพีชต่างตามหา เพราะไม่เพียงแต่เป็นที่ตั้งของสมบัติล้ำค่าวันพีชที่โกลดีโรเจอร์ซ่อนไว้เท่านั้น แต่ยังเป็นที่เก็บของริโอโพเนกลิฟที่บันทึกประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของโลก สถานที่แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของการผจญภัย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความฝัน และความหวังของโจรสลัดทุกคนในการพบกับความจริงและอิสรภาพ 2 คือ แคว้นวาโนะเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นและลึกซึ้ง ด้วยการเป็นบ้านของช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ และนักดาบตำนานทำให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวของวันพีซโดยเฉพาะการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยวาโนะจากการครอบครองของไคโด และการเชื่อมโยงไปถึงอดีตและต้นกำเนิดของโลกครับ และที่สุดท้าย เอลบาฟ เป็นสถานที่ที่น่าสนใจอย่างยิ่งด้วยวัฒนธรรมการต่อสู้ และความภาคภูมิใจของยักษ์ มันเป็นที่รู้จักว่าเป็นบ้านของยักษ์ที่แข็งแกร่ง และเป็นกลุ่มที่มีเกียรติ การเดินทางไปยังเอลบาฟ ไม่เพียงแต่เป็นการสำรวจวัฒนธรรม และประเพณีที่น่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว และพัฒนาการของตัวละครหลากหลายคนในวันพีซด้วย ในโลกใหม่ของจักรวาลวันพีซการแบ่งแยกอำนาจ และการดำเนินงานขององค์กรต่างๆ เป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องราว และสร้างความตึงเครียดในการผจญภัยของหมวกฟาง และกลุ่มโจรสลัดอื่นๆ แต่ละองค์กรไม่เพียงแค่มีบทบาท ในการกำหนดความสมดุลของอำนาจในโลกใหม่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวคิด และอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไป อย่างแรกคือ4 จักรพรรดิแสดงถึงอำนาจที่ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความกลัว และเคารพในโลกของโจรสลัดเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความสามารถในการครองความเป็นอิสระ และการสร้างอาณาจักรของตนเองด้วย การครองดินแดนและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรนั้น สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และความสามารถในการปกครองของพวกเขา 2. กองทัพเรือ แทนที่ความพยายามของรัฐบาลโลก ในการรักษาความยุติธรรม และการควบคุมความสงบสุขในโลกของวันพีซการย้ายฐานทัพใหญ่ไปยังโลกใหม่ ไม่เพียงแค่เป็นการตอบสนองต่อความท้าทายจาก4 จักรพรรดิเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความมุ่งมั่น ในการรักษาความยุติธรรมในพื้นที่ที่อำนาจอยู่นอกเหนือการควบคุม 3. หน่วย ซีไอเฟอร์เป็นตัวแทนของความลับ และการปฏิบัติการที่ไม่ปรากฏแก่สายตาประชาชน โดยเฉพาะ CP0 ที่มีบทบาทสำคัญในโลกใหม่ พวกเขาทำงานเบื้องหลังเพื่อรักษาความมั่นคง และความลับของรัฐบาลโลก 4. กองทัพปฏิวัติ เป็นแรงต่อต้านที่ชัดเจนต่อรัฐบาลโลกและมังกรฟ้า โดยมีเป้าหมายเพื่อปลดปล่อยประชาชน จากการกดขี่ และความอยุติธรรม พวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ เพื่ออิสรภาพและความเท่าเทียม อย่างสุดท้าย โลกใต้ดิน แสดงถึงด้านมืด และความซับซ้อนของโลกวันพีซที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายที่ผิดกฎหมาย และกิจกรรมใต้ดิน ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงวิธีการที่อำนาจ และความมั่งคั่งสามารถได้มาโดยไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และความยุติธรรม การแบ่งแยกอำนาจในโลกใหม่ของวันพีซไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้อันดุเดือด ระหว่างกลุ่มต่างๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดเผยถึงความซับซ้อน และความหลากหลายของจักรวาลวันพีซอีกด้วย โลกใหม่ไม่เพียงแต่เป็นเวทีสำหรับการต่อสู้ของหมวกฟางและกลุ่มโจรสลัดอื่นๆ เท่านั้น แต่ยังเป็นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสำคัญมากมาย ที่มีผลต่อการพัฒนาของตัวละครและเส้นทางการเดินทางของพวกเขา เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกใหม่เช่น การเผชิญหน้ากับ4 จักรพรรดิ การค้นหาโพเนกลีฟ และการเดินทางไปยังเกาะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เพียงแต่เป็นการผจญภัยเพื่อค้นหาวันพีซเท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นหาตัวตน และการพัฒนาของตัวละครหลักด้วย แต่ละการเดินทางและการต่อสู้ เป็นการเรียนรู้และการเติบโตของพวกเขา ที่จะช่วยให้พวกเขาก้าวไปสู่ความฝันที่เป็นราชาโจรสลัด และค้นหาความจริงของโลก นอกจากนี้การเปิดเผยความลับของโลก ประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ ความลับของผลปีศาจ และการใช้งานฮาคิยังเป็นการเติมเต็มเรื่องราวให้มีความลึกซึ้ง และน่าสนใจยิ่งขึ้น โลกใหม่ จึงไม่เพียงแต่เป็นสังเวียนของการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นหาและการเปิดเผยที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อความจริงและสมบัติสุดท้าย การเดินทางและการเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ ของจักรวาลวันพีชนั้น ท้าทายไม่น้อยเลยครับ ตั้งแต่สภาพอากาศที่ไม่คาดคิด ไปจนถึงศัตรูที่แข็งแกร่งทำให้ตัวละครต่างๆ ต้องพัฒนาทักษะ และใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด ดังนั้น วิธีการและเทคนิคต่างๆ ที่ได้กล่าวมานั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ อย่างแรก การใช้งานเข็มทิศบันทึกโลกใหม่เป็นเครื่องมือที่ไม่อาจขาดได้สำหรับนักเดินทางในโลกใหม่ เพราะมันช่วยให้นำทางได้อย่างแม่นยำ ท่ามกลางคลื่นแม่เหล็กที่ไม่เสถียร การเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทางจึงเป็นสิ่งสำคัญ 2. Vivre Card หรือก๊าซชีวิต เหมือนเป็นสมุดโทรศัพท์ในโลกของวันพีชเลย ช่วยให้ติดตามตำแหน่งของผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเพื่อการพบกันหรือเพื่อหลีกเลี่ยงศัตรูก็ตาม 3. การฝึกฮาคิเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามีความจำเป็นสำหรับการเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ ฮาคิไม่เพียงแต่เพิ่มพลังในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังช่วยให้สามารถรับรู้อันตราย และปกป้องตนเองจากการโจมตีที่ไม่สามารถป้องกันได้ด้วยวิธีอื่น 4. การทำความเข้าใจสภาพแวดล้อม เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อย เพราะโลกใหม่เต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย และอันตราย การปรับตัวและเข้าใจสภาพแวดล้อม จึงเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชีวิตรอด อย่างสุดท้าย การสร้างพันธมิตร นับเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาด ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือเพื่อเอาชีวิตรอด หรือการสร้างเครือข่ายที่สามารถช่วยเหลือกันในยามวิกฤต พันธมิตรสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย ให้กลายเป็นโอกาสได้ การเอาชีวิตรอดในโลกใหม่ จึงไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบทักษะการต่อสู้ และความกล้าหาญเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบความสามารถในการวางแผน การปรับตัวและการใช้สติปัญญา ในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมวันพีซถึงเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม และเต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญๆมากมาย แล้วคุณล่ะครับ มีเทคนิคหรือกลยุทธ์ใด ที่คุณคิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ